أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما يوسن عن جون ยิมเชีนยาอยู่ที่กลางลิ้นนะครับอยู่รีสองนะครับรีดุลลอน้ำชื่อของว่านา้ำหน้าด้วยกับฟ้าหรือตอมะอัลลานเป็นลอนะครับดุลลอฮุซันลีซันลียู่ยู่สันลียูย่ใบบนยามีสุกูนก่อนนะเปะ็นฟ้ายู่ใบไห พูดไปนะครับไม่ใช่บุญยามีสุกูนะครับบ้ายบ้าไปสะกดกับตัวยาบุญยามีตัดชีอยู่างนี้นิดหนึ่งอยู่ใบยีสั้นนาสั้นยีนาลาลาสั้นลักคุมมีมตาเจกับวาวิน่าเชฟวีนะครับอ่านชัตัวมีมนะครับคุมปิดปากให้สนิทแล้วไปไม่ต้องลองเสียงนะครับคุมวาสั้นยาหาใหญ่ลำคอส่วนลึกยะดีดีสั้นดียายาสั้นดียาคุมอยู่ได้ตรงนี้ครับสู้ตัวซีนพ่นลมครับสู้หน้านาสั้น ซูนานัลนกำลังเลี้ยงไปซูนานัลลาซันนะครับลาดีนะครับตัวนานไปนี้ยเตะที่ไหล่ฟันบนนะครับไม่พ้นลมยาวสองนาสั้นมิวนูนตาเจียบกับนูนตาเจียบกอฟอิฟ้าส้นตัวนูนเจี๊ยบตัวกอฟนะครับอ่ะตัวกอฟมันเป็นอักษรเสียงหนาตัวที่เราส้นเนี่ยมันก็มันก็จะต้องรักษาความหนาเอาไว้นะครับเจี๊ยบมิวคอฟไปไหมมิวคอฟมันไปเจี๊ยบคอฟนะครับมามิวคอฟตัวกอฟไปสะกดกับตัวบาบันบามีสุกูณนะครับคนกรอสะอนล่าสน ลีกุมนิมตาจิกะบาวยาชาปเนียวกาาสันยาสันตู2บาสันวยาตูบาอาสันอะไรบนยามีสุกุมก่น้ยาฮานุมอะไลกุมวัลลอนั่งชิน่นนอยู่ฝรั่งหลอนะครับวัลลอชืคอดุลาดจากรัหวัลล่าหูสันอาสันลีสมุนสารสองเจิกะบาเล็กนะครับอินท่านอะไรชัดเจนไม่หนงเสียงอาลีมุน

บิอูอูสองนนะครับลามัมซียานิ้เสียชชาตัวเลมกระจายลมชาชาสั้นนะครับหาสั้นชาหาวาวาสตีสั้นอางนตาเจบตาอิฟานตัวนงจตตาอางตตาสั้นมีมีลู ไม่มุนยามีสุกูลก่อนหน้ายามป็นเะละนุ่มนวลนะครับอ่าไม่ต้องไปยาวไม่ต้องไปหน่วงนะครับไม่ต้องไปไม่ไม่ต้องไปเน้นลันสระซอเจอกับพีดิทฮัยชัดเจนไม่หน่วงเสียงไม่ต้องกระดกลิ้นลันอ่าสั้นอววีตัววอไปนิ้นแต่ที่ไรฟันบนนะครับตั้งหลายต้งกนอววีไม่ต้องอาวีไม่ต้องยาวไปอววีมาอววีวีอาวีมาทีนี้มาจุดสองนะครับก็วรจะมัดอีวัดนะครับยุดบนสระฟันข้าใตยาวแค่สองนะครับอยู่สั้นรีสองยู่รีดุลลอนะครับชี้ก่อนละ ของลรตแต่ละนามน่าเดาฟ้าดุลโลฮูซันไอินุตาเจ็บยกย้ายดอมันกุนาได้เก้ากัน่องเสียงสองยูซันยูคอฟฟาฟียูคอฟฟีฟาไม่เปล่าฟีนะครับยูคอฟฟีฟาอ่ายูคอฟฟีฟาคอฟก่อนนะครับอ่าฟีก่อนฟาฟาหลังฟีฟ้าอินุตาเจ็บกะนะฟีฟาส่วนตัวน้องเจ้าตัวครับอัคุมวาซันคูซันลีซันวาคูลีกอลกะรูนี้ไปคอฟลามกอลกอลนะครับ นำกมาอีกนูนตาเจอกับซีนอีกฟ้าส้นตัวนูนจาตัวซีนนะครับซาสองนูนสั้นผมบ้อนกลางลิ้นแต่กลางปากนะครับทั้งหนาทั้งอ้วนนะครับบัวสั้นไอสองบัวอเฟอรสองนะครับฟ้าก็สองนะมันมีปัญญาไอปัญญามีตัดินีอยู่นะครับเน้นของเสียงไออยูสั้นฮัลหายใลมกอสรุปข้อยสกุกับตัวนามล้มีตัดินีนะครับลาสั้นดีอาสองลาสั้นอาสองตรงนี้มันบัดดันนะบัดบัดดันบัดบัดดัน มัดบดันนะครับอ่าสระอ่าฮับซาไปนำหน้าสองเสียงยาวนะครับหรือว่าอัมซาไปนำหน้าของรูมัดยาวสองนะครับอ่ามานูมาสั้นนูสองลาสองอ่าสองมาสั้นนูสองนะครับลาสองตะตามซาตะนะครับอัมซาลงพื้นลำคอสุดหรือกูสั้นลูยังได้สามแบบสองสี่ห้าลูอัมมินตาเจอกาวาวิทาเชฟฟอเวียเชตอ่านในเชตตัวมีมนะวาสองลาสั้นวาลักุงมินตาเจอกับบ้านนะครับอิฟัสชฟฟอวี

อ่าตรงนี้นะครับยาวได้สามแบบสองสี่ห้านะครับมันจะอิดมุนเปอร์เซ็นต์อิลาอ่านวงตาเจอกับตาอิฟ้าส้นตัวนูนจอตัวตาอ่าตาสั้นกูสองนาสั้นตากูนาทีตีสั้นยาสองรอสั้นนะครับตรงนี้รอหนารอตันสระโซงเจอกับอิทธาสชัดเจนไม่หน่วงเสียงนะครับตันอ่าตันอ่าดตาจอกับตาส่วนตัวนูนจอตัวตานะครับอิฟ้า ต่ตาสั้นรอสองต่รอดิมสระสองที่เรามีวีดอกมากุนนอะไรกเากานองเสียงสอมีสิตยาวมีนนตาเจ้าก็อิฟาสัวนตัวนนเจ้าตัวกมีกุ้มวาสั้นลาสองักนีสะท้อนบอกความรัศกรอดตูสั้นลูยาวได้สามแบบสองสี่ห้เอานุนตาเจ้าฟาสัวนตัวนนเจ้ตัวฟะฟูสั้นซาสั้นฟูซากุมอินอินนัลลอนะับนะมบุนมีตัชีอยู่ว่าบุญนุ่นะองเสียงนะัลลอฮ์นชื่อตรานี่นะรารมัหาสั้น กาสองนาสั้นกานะบีสั้นกานาบีกูมินตาเจกับรอนะครับตัวคาเปลโลมินตาเจกับรออีราเชฟเวียเชตตัวมิมรอสั้นรอฮีฮีตรงนี้นะครับอ่าฮาลิกลำโพงสุดกลางนะครับยาสองรอฮีมาอยู่บนสระฟันอัตัยยามัดอีวัดนะครับยาเกศสองศรัทธาล้านอิม